ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในส่วนของ พระเครื่องในวันนี้ก็มี สมเด็จรุ่นโลหิตธาตุนะครับ ของหลวงพ่อเหวัด ป่าพนมกรนะครับ จังหวัดสุรินทร์ ก็เป็นสมเด็จรุ่นแรกของหลวงพ่อเหนะครับ หนังสือก็ลง ว่า มีการจัดสร้างในปี 2541 นะครับ เล่นกันหลักพันต้นๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของหนังสือเล่มนี้มีการจัดสร้างมาเมื่อปี 2547 นะครับ ก็ 16-17 ปีมาแล้วนะครับ แต่ว่าราคานี้ก็ต้องขยับขึ้น มากกว่านี้หลายเท่าตัวนะครับ <coughs> วันนี้นี่นะครับมีตัวจริงนะครับ มีตัวจริงมาให้ชมนะครับ ตัวจริงเนี่ยก็จะเป็นเนื้อว่าน เนื้อมวลสารนะครับ เนื้อปูน แก่มวลสารด้านหลังก็จะเป็น ยันห้านะครับผมยันห้า แต่ว่าองค์นี้ก็ ติดไม่ค่อยชัดนะครับ ติดลางๆ ก็พอเห็นได้บ้างนะครับ <coughs> ในส่วนที่เขาเรียกว่าสมเด็จโลหิตธาตุนะครับ ก็ ทราบมาว่า พระรุ่นนี้นะครับมีการนำในส่วนของมวลสารที่ เป็นเลือดนะครับ เป็นโลหิต ของหลวงพ่อเหวัดป่าพนมกรนะครับ ได้มา ได้นำเลือดของหลวงพ่อเนี่ยผสมทำพระรุ่นนี้ด้วยนะครับ จึงเรียก พระสมเด็จรุ่นนี้ว่าสมเด็จรุ่นโลหิตธาตุ นะครับผมก็ <coughs> จากการ สอบถามนะครับเขาบอกว่า หลวงพ่อหี เหมือนว่าใช้กระดาษเช็ดชู่นะครับซับเลือดนะซับเลือด อาจจะด้วยอาการอาพาธหรือเป็นแผลเป็นอะไรต่างๆนี่นะครับ ได้นำมาบท ทำพระสมเด็จรุ่นนี้หลวงพ่อหีเนี่ยท่านเป็นพระ ในยุคเดียวกันกับหลวงปู่ดูลย์ อตุโล หลวงพ่อสามกินจโนนะครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์ นะครับ ผมก็ท่านเป็นพระธรรมยุทธ์นะครับ เป็นพระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะครับผม จากการที่ได้อ่านในส่วนของประวัติหรือ เรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงพ่อหีนะครับเขาว่าสมเด็จหลวงพ่อหีรุ่นนี้นะครับ ขึ้นชื่อ อาจจะขึ้นชื่อในเรื่องของการขอโชคลาภนะครับ ในการอธิษฐาน สมปรารถนานี่นะครับ สมเด็จรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น พระสมเด็จที่ขึ้นชื่อรือชานะครับ ในเรื่องการขอได้ไหว้รับนะครับ หลายคนหลายท่านบูชา พกติดตัวก็ เกิด อภินิหารเกิด พุทธคุณเป็นที่ประจักษ์ก็หลากหลายคนนะครับ ก็มี